ธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปฐมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ปฐมัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง ปฐมัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ
พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สอง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สอง ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึ ลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุ พรหมาจะโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีอันติวรังอายาจาทะสันติทะสัตตปรชขจาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง